ครับ สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับตัว Internet Download Manager นะครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ IDM นะครับ ชื่อที่คุ้นเคยครับ IDM โหลด ไม่ขึ้นให้โหลดในเว็บไซต์นะครับ พอดีต้องเกริ่นสักหน่อยครับ พอดีมีผู้ติดตามอยู่ท่านหนึ่งนะครับ มาคอมเมนต์ถามนะครับว่าจะเข้าไปโหลดวิดีโอนะครับ คลิปวิดีโอสื่อการเรียนการสอนของมหาลัยนะครับ เพื่อเก็บไว้ดูแล้วก็มันไม่ขึ้นให้โหลดนะครับ ตัว IDM มันไม่ขึ้นนะครับ จะทำยังไงวันนี้มีวิธีมาสอนนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกไว้หน่อยนะครับ ก็ไม่ได้สำหรับใครที่อาจจะพลิกแพลงจะไปโหลดหนังโหลดอะไร ผมไม่สนับสนุนนะครับ ให้ไปทำการละเมิดลิขสิทธิ์โหลดหนังตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ การ IDM ไม่ขึ้นให้โหลดในเว็บไซต์นะครับ ตามมาดูกันเลยครับ วันนี้ครับก็คือจะเข้าไปปิดตัว IPv6 IPv6 ก็คือเป็น Internet Protocol ครับเวอร์ชัน6 นะครับ ใน Windows 10 นะครับ บางคนอาจจะสงสัยคือเมื่อก่อนมันจะเป็น IPv4 แล้วก็ IPv6 นี่ก็คือเพื่อรองรับปริมาณการใช้งานของคนที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เลยมาเป็น IPv6 สำหรับวิธีการเข้าไปปิดนะครับ ให้คุณมาที่ Start นะครับ คลิกขวา Setting นะครับ มาที่ Setting เสร็จ Setting นะครับ ให้คุณมาดูที่ Network and Internet นะครับ เสร็จ Network and Internet เสร็จคราวนี้นะครับ ให้คุณมาดูที่ Change Adapter Option คลิกเลยครับ คุณจะเห็นหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เป็นอันนี้จะเป็น LAN เป็น Wi-Fi นะครับ คุณจะคลิกซ้ายคลิกขวาก็ได้นะครับ คราวนี้ในที่นี้ผมจะคลิกที่ขวา เสร็จคลิกขวานะครับ คลิกซ้ายก่อนให้ขึ้นไฮไลท์ คลิกขวาอีกที ให้มันกางออกมาอย่างนี้นะครับ มาที่ Property พอ Property เสร็จนะครับ คุณจะเจอหน้าต่างอย่างนี้นะครับ คุณจะเจอหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมานะครับที่ Property นะครับ คุณจะเจอหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวคุณดูนะครับแป๊บเดียวครับ คุณจะเห็นนะครับตัวนี้ครับ Internet Protocol เวอร์ชัน4 นะครับ อันนี้จะเป็น Internet Protocol เวอร์ชัน6 ในที่นี้นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับเวอร์ชัน4 มันนะครับ ให้คุณมาที่เวอร์ชัน6 พอคุณมาที่เวอร์ชัน6 นะครับ ให้คุณเอาเครื่องหมายถูกออก เสร็จแล้วก็โอเคครับ โอเค แล้วก็กากบาทออก แล้วก็จะ restart เครื่องสักหนึ่งรอบก็ได้นะครับ เสร็จคราวนี้ก็ลองไปโหลดสื่อการเรียนการสอนของมหาลัยดูนะครับสำหรับท่านที่ถามมานะครับ เสร็จคราวนี้ก็เกิดว่าคุณไปปิดตัว IPv6 เสร็จมันมีปัญหานะครับ มันมีปัญหาเกิดเน็ตช้าหรือว่ายังไงนะครับ คุณสามารถกลับเข้าไปเปิดได้นะครับ โดยย้อนกลับไปวิธีเดิมครับ ให้คุณมาที่ Start นะครับ คลิกขวา Setting แล้วก็มาที่ Network and Internet อีกครั้ง แล้วก็มาที่ Change Adapter Option คราวนี้นะครับให้คุณมาที่รูปเนี่ยครับสัญญาณ Wi-Fi หรือว่า อินเทอร์เน็ตของคุณนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายทีให้ขึ้นไฮไลท์สีฟ้านะครับ คลิกขวา Property พอ Property เสร็จนะครับ คุณจะเจอ หน้าต่างอย่างนี้นะครับ พอที่ Property นะครับ คุณจะเจอหน้าต่างนี้ กรณีคุณจะเปิดอีกครั้งนะครับ ก็เอาเครื่องหมายถูกมาติ๊กเครื่องหมายถูกเสร็จ แล้วก็โอเค กากบาทออก ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะรีสตาร์ทเครื่องสักหนึ่งครั้งก็ ไม่เสียหายอะไรนะครับ เกิดใครไปปิด IPv6 นะครับ เกิดว่า เร็วแรงขึ้นกว่าเดิมก็จะใช้งานไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีปัญหาเกิดว่าเน็ตช้าหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ก็ สามารถกลับเข้าไปเปิดใหม่ได้นะครับ ง่ายๆครับ ยังไงก็ลองทำตามกันดูนะครับ ถ้า คลิปนี้ดีถ้ามีประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับอ๋อลืมบอกไปครับสามารถจะสงสัยนะครับว่าตัว IPv4 IPv6 มันเป็นยังไงมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดนะครับ อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครสงสัยเกิดสงสัยก็ลองอ่านดูนะครับครับ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ